สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club อิทธิพลของอิลคาย กุนโดกัน ส่งผลให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการให้กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้เซ็นสัญญาฉบับใหม่เกินปี 2023 อิทธิพลของอิลคาย กุนโดกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเติบโตขึ้นตามฤดูกาล ท้ายที่สุดมิดฟิลด์มากประสบการณ์รายนี้ได้รับการโหวตให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเฟอร์นันดินโญในฐานะกัปตันทีมของทัพเรือใบสีฟ้าเมื่อเร็วๆนี้ นอกจากนี้แข้งวัย 31 ปียังเริ่มต้นฤดูกาลด้วยฟอร์มอันร้อนแรงมากเสียจนไม่ต้องคิดมากที่จะแนะนำว่ากุนโดกันเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มดีที่สุดของทีม หลังจาก 2 เกมแรกในพรีเมียร์ลีก ซึ่งใน 2 เกมล่าสุดแบร์นาโด ซิลวาได้เป็นเพียงแค่ผู้เล่นสำรอง เป็นโอกาสที่กุนโดกันได้ร่วมประสานงานแดนกลางกับเควินเดอบอยในเกม 2 นัดที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงมีคำถามสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสร กุนโดกันอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับซิตี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าฝ่ายของเป๊ป กวาร์ดิโอลายินดีที่จะขายกองกลางในช่วงซัมเมอร์ท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะครั้งก่อน กุนโดกันยอมรับด้วยว่าสักวันเขาอยากมีโอกาสกลับไปที่เยอรมันสักวันหนึ่ง หากข้อเสนอทำให้เขาสนใจ อย่างไรก็ตามมีการอัปเดตใหม่ได้เปิดเผยว่ากัปตันของทัพเรือใบสีฟ้าคนใหม่ถูกตั้งความหวังให้ฝากอนาคตไว้กับสโมสรในระยะยาว ตามรายงานของ Sun Sport กัวเดียล่าต้องการให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ซึ่งรับประกันว่าจะอยู่ที่ซิตี้ต่อไปหลังจากฤดูร้อนปี 2023 นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงว่ามิดฟิลด์ตัวเก่งมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรแมนซิตี้ต่อไป รายละเอียดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือในขณะที่ซิตี้ไม่มีเจตนาที่จะปล่อยผู้เล่นไป พวกเขาก็ยังไม่รีบเร่งที่จะเปิดการเจรจาข้อตกลงใหม่กับเขา เหตุผลที่ระบุไว้เป็นเพราะสโมสรตั้งเป้าที่จะรอจนกว่ากุนโดกันจะกลับมาจากการแข่งขันกาตาร์เวิลด์คัพในปลายปีนี้ก่อนที่จะเริ่มการสนทนาดังกล่าว เป็นผลให้การเจรจาสัญญาคาดว่าจะไม่เริ่มจนกว่าจะถึงปีหน้า ความเชื่อมั่นของพวกเขาอยู่ในความจริงที่ว่ายังคงมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ระหว่างทั้งผู้เล่นและสโมสร เนื่องจากกุนโดกันยังคงเป็นฟันเฟืองสำคัญในแผนการทำทีมของกวาร์ดิโอลาและบทบาทใหม่ของเขาในฐานะกัปตันทีม มีความเป็นไปได้มากกว่าที่การเจรจาจะเปิดฉากขึ้นในที่สุด ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ